ก็โอเคครับทุกคน ซึ่งทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าเกม Red Dead Redemption เนี่ยมันลงในทั้งแพลตฟอร์ม iOS แล้วก็ Android นะครับ และก็ครับนี่คือในแพลตฟอร์ม iOS ที่เล่นใน iPad เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลย มันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันอีกเวอร์ชันมันต้องเสียเงินนะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็คือเล่นได้แพลตฟอร์มเดียว แต่เวอร์ชันของ Netflix อะมันเล่นได้ทุกอัน แล้วก็มันไม่ได้เล่นแค่เกมนี้ด้วย มันเล่นได้หลายเกม แค่ว่ามันจ่ายเป็น subscription รายเดือนนะ ซึ่งผมจ่ายแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ลองเข้าเกมกันเลยดีกว่า แต่รู้สึกว่าบนจอ iPad เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้จอยเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่จอยที่มันรองรับเนี่ย มันดูเหมือนว่ามันจะรองรับในโหมดของ Xbox นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงกันไหม อ้าว
โอเค อัดใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตรง option นะครับว่าเป็นไง การ setting นะปรับอะไรไม่ได้อะตั้งค่ากราฟิกได้แค่โหมด สามสิบ frame rate เท่านั้นนะครับ ปรับเปิดได้ โอเค ก็ปรับไม่ได้เหมือนใน POCO F เจ็ด นะครับ แต่ภาพมันน่าจะความละเอียดมันสูงกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าจอ iPad มันจอ ทู เค นะครับ แต่อาจจะมีแตกๆนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นภาพความละเอียดสูง ซึ่งถามว่าลื่นไหมก็ลื่นนะครับ แต่ว่าผมอัดเสียงไม่ได้ทุกคนตอนนี้ ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้จอยกันนะว่าใช้ได้ไหมเนาะ ซึ่งน่าจะใช้ได้แหละ เพราะ เพราะว่ามันเป็นโหมด Xbox นะครับ ขอต่อจอยกับ อ่า แบบ ยู เอส บี นะ ก็คือจอยที่ผมใช้บ่อยๆนั่นแหละนะครับ มันไม่ปิดให้ผมเลยทีนี้ ปิดจอย ปิดจอย โอเคได้แล้วครับ นี่เลย ซึ่งตอนที่เราใช้จอยเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเหมือนการเล่นบนคอนโซลเนาะ เพราะว่ามันก็เป็น สามสิบ frame rate ด้วยแหละ แต่น่าเสียดายที่มันปรับภาพให้มันเป็น หกสิบ เฟรมไม่ได้ ผมว่ามันก็เล่นได้นะ iPad Chip เอ็ม ทู เนี่ย คือผมใช้ iPad Air หก นะครับ แต่ว่ามันก็ปรับ ใช่ปรับไม่ได้เนาะ โอเค มาดูกันว่ามีโหมดตรงไหนบ้างนะครับ Option อ๋อมีคำสั่งด้วยเนาะ เซตกัน โอเค เปิด นี่เราปรับเลเวล Dead Eye เป็นเลเวลขั้นสูง เพราะปุ่มทุกอย่างก็เหมือนในปุ่มของมือถือแค่มันปรับกราฟิกไม่ได้ก็บางเครื่องก็ปรับไม่ได้เลยนะ นี่ เรามีเซตกันแต่เราไม่มีกระสุนอะไรเลย ในต้องเพิ่มกระสุน แล้วทำไมไม่มาเนี่ย เหมือนเราเล่นฉากนี้ซ้ำไปแล้วเนี่ยมันไม่เซฟให้เรา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในโหมดของโหมดซอมบี้กัน เราออกจากเกมได้ไหม อ่า new game ไม่รู้ว่า new game มันจะขึ้นอ๋อไม่ใช่หรอก เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ new game ใหม่เลย อืม ซึ่งก็เป็น สามสิบ เฟรมที่ลื่นนะ ถ้าจะสังเกตนะว่า iPad เนี่ยมันจะ มันจะคุม frame rate ได้ดีนะครับ กด play ครับ Undead Nightmare มันรวมอยู่ในตัวเกมด้วยนะ ขนาดเท่ากันเลย ก็ ไม่ต้องมองอะไร แล้วเนาะ ผมขอข้ามแล้วกันนะ ดู
What the hell have you been drinking?
ช่วงแรก
You both need to calm the hell down. Maybe this'll remind you how to behave.
นะครับ เหมือนมันจะดักดักหน่อย ก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับการเล่นตัวเด็กก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนอกจากเล่นแบบ เลยครับ แล้วที่จอก็อาจจะใส่มือหน่อยนะ อย่างที่แบบเล่น ผมว่ามือถือแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่มือถือ ที่เราได้น่าเสียดาย แต่ก็ถ้าเราจะจับอยู่ ทางไหนแล้วนะ โอเคก็ ไม่ได้มา ก็อย่ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้า จะมาให้ขอลากันแค่นี้ วันนี้